จิอานนีเดอเลอปะทะกับอานนท์ดูฟอร์มเสร็จแล้วทั้งคู่จิอานนี่เนี่ยเป็นมวยที่รูปร่างดีนะเขาถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับก้าวเดินบทเข้าใส่ออกหมัดมีลูกกังหันหมุนตัวเปรี้ยงเข้าไปลูกถีบดีมาก คนนี้ถีบเหมือนคนไทยเลยมีถีบล่างและมีถีบขึ้นหน้าด้วยนะเพียงแต่ว่าปัญหาของเขาก็คือผมไม่เห็นคลิปเขาต่อยมวยไทยคือไฟท์ที่เขาต่อยใน ONE เนี่ยคือเป็นคิกบ็อกซิ่ง ทีเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่าหลายคนก็เชื่อว่าระหว่างกติกากับมวยไทยมันไม่เหมือนกันพอบางคนอย่างตะวันฉายอย่างเงี้ยต่อยมวยไทยก็เรื่องหนึ่งพอไปต่อยคิกบ็อกซิ่งก็เรื่องหนึ่งหลายคนก็มีความเชื่อแบบนั้นเพราะฉะนั้นจิอานนี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีปัญหาไหม ส่วนอีกคนคืออานนท์คู่ชกของเขาเนี่ยคนนี้มวยไทยจ๋าๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องกติกาแน่นกว่าแน่นอนเป็นสไตล์มวยไทย ไล่แขนตีเข่าได้ดีมีออกหมัดเป็นชุดๆด้วยเป็นรูปแบบมวยไทยเลยสิ่งที่เขาได้เปรียบก็คือวงในแล้วก็ถึงแม้เขาจะเข่าดีไล่แขนเก่งแต่ว่า ไอ้ไฟท์ที่ผมเปิดไปเจอเขาเนี่ย เป็นไฟท์ที่เขาชนะน็อกด้วยอัปเปอร์คัตเพราะฉะนั้นดูท่าหมัดของเขาก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่าการใช้หมัดน็อกคู่ต่อสู้เนี่ยก็ถือเป็นจุดขายของเขาด้วย เรื่องกติกาถ้าเทียบกันอานนท์กับจิอานนี่เนี่ยยังไงอานนท์ก็ ดูเหลื่อมกว่านะในเรื่องกติกานะส่วนในเรื่องทักษะไม่รู้ว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างคู่นี้ผมได้คำตอบแล้วนะแล้วก็ ประเมินความมั่นใจออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าให้ใครกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าสำหรับคนที่สมัครเป็นผู้ติดตามเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววิเคราะห์แบบเจาะลึกให้ฟังก่อนหลังจากนั้นเมื่อผมวิเคราะห์ทุกคู่ที่ผมอยากดูนะผมจะวิเคราะห์เฉพาะคู่ที่ผมอยากดูคู่ที่ผมรู้สึกเอ้ยน่าสนุกอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วผมก็จะมาสรุปส่งท้ายอีกทีหนึ่งว่า ให้ใครกี่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องความมั่นใจของผมนะ ไปสมัครเป็นผู้ติดตามกันได้ที่หน้าโปรไฟล์มีคู่หนึ่งที่ผมอยากดูมากเลยคือกายสิทธิ์กับจามิลแต่ว่าจามิลเนี่ยเป็นน้องของเอลบรูสออสมานอฟซึ่งมีหลายคนบอกแบบนั้นนะ ผมหาคลิปเขาไม่เจอใครพอจะมีคลิปหรือว่าไปเห็นคลิปมาแล้วของจามิลเนี่ยส่งข่าวให้หน่อยว่าต้องไปหาดูยังไงเพราะผม search ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วภาษาไทยก็แล้วหาฟอร์มการชกเขาไม่เจอเลย